สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับวันนี้นะครับยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับสูงมากเลยทีเดียวนะครับผู้ติดเชื้อรายใหม่ในวันนี้นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบห้า ราย และวันนี้นะครับมีผู้ที่เสียชีวิตเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด รายนะครับดังนั้นวัคซีนจึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับที่พี่น้องจะต้องฉีดและก็เพื่อมาป้องกันลดความรุนแรงของโรคนะครับวันนี้นะครับหมอชาติมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ การฉีดวัคซีนบูสเตอร์เข็มที่สามนะครับหมอชาติฉีดเข็มสามแล้วนะครับวันนี้เองเมื่อเวลาประมาณ เก้านาฬิกานะครับเข็มหนึ่งเข็มสองหมอชาติก็ฉีดซิโนแวคนะครับเมื่อประมาณเดือนพฤษภา มิถุนาประมาณนั้นนะครับแล้วก็มาฉีด วัคซีนกระตุ้นนะฮะบูสเตอร์เข็มที่สามนี่วันนี้นะครับ เก้านาฬิกา หมอชาติก็ฉีดนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังกันนะครับว่าหมอชาติฉีดแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ เก้านาฬิกาก็ฉีดนะครับ ก็ดีครับยังไม่มีอาการอะไรนะครับ สิบสองนาฬิกาเท่านั้นครับเริ่มแล้วครับปวดมึนท้ายทอยนะครับเริ่มปวดเริ่มมึนๆงงๆตึ๊บๆตึ๊บๆนะครับตื้อๆเหมือนหนักๆนะครับจากนั้นหมอชาติก็พักผ่อนนิดนึงนะครับตอนเที่ยงก็ทานยาพาราห้าร้อยมิลลิกรัมนะครับหนึ่งแท็บหนึ่งเม็ดนะครับดื่มน้ำเยอะๆนะครับ หมอชาติลืมบอกไปนะครับตอนที่ฉีดวัคซีนก็เริ่มกินน้ำเยอะๆอยู่แล้วนะครับ นะครับเพื่อป้องกันนะครับบางที การฉีดวัคซีนอาจจะทำให้หลอดเลือดเราเราตีบลงนะครับแล้วก็ดื่มน้ำนะครับเพื่อขยายหลอดเลือดนิดนึงนะครับเพื่อให้มีน้ำในร่างกายไปหล่อเลี้ยงนะครับทำให้ไม่ขาดน้ำนะครับบางทีเราไม่รู้ว่าเราอยู่ในภาวะขาดน้ำนะครับการเติมน้ำเข้าสู่ร่างกายบ่อยๆนี่ก็ถือว่าเป็นการป้องกันการขาดน้ำนะครับ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับก็หายนะครับ จริงๆแล้วทานยาไปครึ่งชั่วโมงก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับสิบห้าบ่ายสามเนี่ยหายแล้วนะครับ มาเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานะครับมาปวดศีรษะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ ปวดมึนท้ายทอยนะไม่ใช่ปวดขมับนะครับปวดมึนท้ายทอยแล้วก็ ปวดบริเวณหน้าผากปวดบริเวณโครงหน้า ก็ปวดตึงนึกตึงๆหนักๆนะครับแล้วก็ หมอชาติก็เลยอาบน้ำนะครับอาบน้ำชำระร่างกาย ประมาณ ยี่สิบนาฬิกานะครับก็หายก็ดีขึ้นนะฮะตอนนี้อัดคลิป สามทุ่มครึ่งนะครับหมอชาติก็รู้สึกว่าดีขึ้นกะว่าวันนี้จะคงจะอัดคลิปไม่ได้แล้วนะครับคงจะปวดมึนๆท้ายทอยแต่ว่าก็ยังโชคดีนะครับได้มาคุยให้กับพี่น้องฟังนะครับวันนี้หมอชาติ ฉีดวัคซีนบูสเตอร์เข็มที่สามนะครับก็หวังว่า จะช่วย ลดความรุนแรงของโรคนะครับและช่วยป้องกันนะครับเพราะ วัคซีนเข็มที่สามนี้เป็นโครงการด่านหน้านะครับบุคลากรทางการแพทย์ และสาธารณสุขนะครับจากภาพก็จะเห็นได้ว่า หมอชาติก็ ดูแลพี่น้องประชาชนที่ติดโควิดนะครับบาง ครั้งบางคราวก็อยู่ใกล้ชิดกันมากเลยทีเดียวนะครับก็เสี่ยงก็กังวลอยู่ก็กลัวอยู่เหมือนกันแต่ว่า เราป้องกันให้ดีที่สุดนะครับ ดี เอ็ม เอส ที ที เอ นะครับแล้วก็ รู้จักไวรัสรู้จักการป้องกันตัวรู้จักเชื้อโรคนะครับเราก็สามารถที่จะ เอาตัวรอดจากสถานการณ์ได้ แต่ก็อย่าประมาทนะครับวัคซีนยังเป็นสิ่งที่สำคัญนะหมอชาติก็ไม่ละเลย วัคซีนไหนมาก็ฉีดก่อนเลยนะครับซิโนแวคมาหมอชาติก็ฉีดซิโนแวคนะครับไม่รอวัคซีนอื่นใดเลยนะครับ แอสตราเซเนกามา booster หมอชาติก็ฉีดก่อนเลยนะครับเพื่อป้องกันไว้ก่อนนะครับวัคซีนที่ดีที่สุดก็คือวัคซีนที่ เข้าสู่ร่างกายเราแล้วก็เกิดประโยชน์ ต่อร่างกายเรามากที่สุดนะครับก็ถือว่า เป็นการป้องกันอย่างหนึ่งนะครับก็ฝากพี่น้อง เอาไว้นะครับเดี๋ยวพี่น้องก็คงได้ฉีดกันนะครับ ครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะครับพี่น้องครับเดี๋ยว ถ้าคุณหมอคุณพยาบาลนัดให้หมายให้พี่น้องอสสทมไปฉีดก็ฉีดเลยนะครับ จะได้ป้องกันนะครับเพราะเราเป็นด่านหน้า ดูแลพี่น้องไปนะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับลดความกลัวของพี่น้องเราที่จะกังวลการฉีดวัคซีนบูสเตอร์เข็มที่สาม ก็ฝากแชร์ต่อให้ หลายๆคนเข้าใจนะครับอาจจะมีการบ้างเล็กน้อยแค่นั้นเองนิดๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้หมอชาติมาอัปเดตใหม่นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับ ท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆและก็พรุ่งนี้มาติดตามกันใหม่ว่าหมอชาติจะมาอัปเดตอะไรแล้วก็วันนี้ต้องขอกราบขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ